ซีลพวกนี้เสื่อมหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปมันมีแนวโน้มที่จะหลุดเข้าไปในม่าน เพราะมันอยู่ใกล้ม่านมากๆเลย สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera วันนี้มาพบกับซ่อมไปคุยไปเวอร์ชั่นสั้นๆสำหรับคนที่ใช้กล้องฟิล์ม ตอนอยากได้ก็ซื้อเช็คกันแค่ shutter speed body สวยได้รุ่นตรงถูกใจ เอามาใช้สักพักเกิดอยากจะถ่ายด้วยแฟลชขึ้นมา อยากจะใช้แฟลชใส่แฟลชเข้าไปแล้วไม่ติด ไม่ว่าจะเสียบสาย sync หรือว่าใช้ hot shoe ก็ไม่ติด ผมขอเอาเคสของ Nikon FM2 เป็นเป็นกรณีศึกษาให้แล้วกัน เพราะว่ามันมีเข้ามาซ่อมทุกวัน สมมติว่าเนี่ยผมใส่แฟลชเพื่อจะ test ซ่อมเสร็จแล้วจะเช็ค synchronize ให้ด้วย ไม่ว่าลูกค้าจะใช้หรือไม่ใช้ เพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าที่ใช้กล้องฟิล์มหรือท่านนักกล้องฟิล์มทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้แฟลชกันแล้ว แต่มีบางท่านก็ใช้เหมือนกัน บางทีมันไม่ติดอ่ะ มันมัน synchronize ไม่ติดนะ อันนี้อย่างอันนี้ถือว่า synchronize ติดเห็นไหมครับ ไฟแดงที่ช่องมองขึ้นเมื่อแฟลชพร้อมอย่างเงี้ย ก็มี dedicate ด้วยสำหรับตัวนี้ อันนี้ติดก็จะรอดไป แต่ถ้าไม่ติดเนี่ย มันก็ต้องดูกัน ต้องมาซ่อมกันอีก ถ้าเราไม่ได้เช็คมาตั้งแต่แรก วิธีการเช็คจริงๆมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไร ร้านขายกล้องเนี่ยปกติก็จะมีแฟลชอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีแฟลชของเราเองเราก็เอาไป ทดลองกับเลนส์แล้วก็ทดลองกับแฟลชด้วย ไม่ใช่ซื้อ body ก็ลองแต่ body เปล่าๆไม่เอาเลนส์ไปลอง เพราะว่าบางทีเนี่ยใส่แล้วเนี่ยกลไกตัวนี้เห็นไหมมีปัญหาที่กลไก check depth ค้าง พอเกิดอยากจะใช้ check depth ขึ้นมาเช็คไม่ได้ เช็คแล้วมันไม่ปล่อยต้องคอยมาดันตรงนี้ออก ปกติของเขา Nikon เนี่ยทุกตัวเขาจะต้องเด้งกลับคืนสถานะเดิมให้เอง ไม่ใช่มาค้างอยู่อย่างนี้ บางคนบอกดีดีชอบไม่ต้องเมื่อยมือ แต่เวลาจะใช้แล้วมันจะรำคาญนะฮะเนี่ยซึ่งระบบของ Nikon เนี่ยปกติไม่ว่าจะเก่าจะโทรมแค่ไหนมันจะต้องเด้งกลับคืนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เก่ามากเลย FM2 ของผมเอง <laughs> ลอกแล้วลอกอีก แต่ว่าทุกอย่างยังราบรื่นในกดแล้วด็อกแต๊กแต๊กแต๊กเลยนะ ดูรูรับแสงนะครับ กดแล้วปล่อยก็คืน เวลาอยากใช้แล้วใช้ไม่ได้ Synchronize Flash ไม่ติด check depth มีปัญหา Self Timer บางคนก็บอกไม่จำเป็นไม่เป็นไร แต่พอจะใช้ขึ้นมาใช้ไม่ได้ก็ขัดใจอ่ะบังเอิญตัวนี้ใช้ได้แล้วไปรอดไป มาตัวนี้ต้องซ่อมก็คือตัวนี้ check depth ที่มันฝืดมากเนี่ย มันจะติดที่กลไกตัวนี้หรือติดที่ใน Mirror Box เลยไม่รู้ ถ้าติดแค่ตัวนี้เราถอดมาล้างๆสนิมมันก็น่าจะใช้ได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ติดแค่ตัวนี้ ติดที่กลไกใน Mirror Box เลย เราก็ต้องยกชุด Mirror Box ออกมาล้างกันอ่ะทีนี้มาดูระบบ Synchronize Flash Synchronize Flash เนี่ยเขาจะมาตามเส้นสีเขียวเนี่ยมาจากม่านชัตเตอร์เลยนะฮะ ไม่มีสัญญาณ sync มาที่เส้นสีเขียวเนี่ย ต้องถอดถึงม่านชัตเตอร์เลย เพราะ contact มันอยู่ที่ม่าน เดี๋ยวถอดให้ดู มันจะมาที่ขั้วนี้ ขั้วนี้คือขั้ว synchronize ขั้วนี้มาเข้ามาเข้าขั้วกลางของแฟลช ส่วนขั้วนี้เป็นขั้ว dedicate ถ้ามันหักไปหรือไม่มีขั้วนี้ หรือไม่ได้บัดกรี หรือทำแผงวงจรขาด บางทีชอบถูกตัดมา ไม่รู้เขาตัดทำไม ผมไม่เห็นว่ามันจะต้อง บัดกรียากตรงไหนเลย ถ้าเจ้าเส้นเขียวเนี่ยไม่มีสัญญาณมาเนี่ย ที่ synchronize เนี่ยก็จะที่ hot shoe ใช้ไม่ได้ ที่ช่องเสียบ พี ซี Sync Socket นี่ก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า สายเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นสายที่มาจากเชื่อมต่อมาจากตรงนี้เหมือนกัน เชื่อมต่อมาจากหมุดเดียวกับตัวเส้นสีเขียวนี่ เชื่อมมาที่ พี ซี Sync Socket มันมาจากแหล่งเดียวกันแล้วครับ ถ้าตรงนี้ไม่มาก็จบใช้ไม่ได้ บางท่านบอกว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ไปใช้เสียบเอาก็ได้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะสองจุดแล้วนะ ตัวนี้ที่ต้องดูก็คือเรื่องของ Synchronize กับเรื่องของ Depth of Field ตัวนี้ FM2 ตัวนี้เป็น เอ็น เจ็ด เอ็น เจ็ด แต่ว่า เอ็น เจ็ด ล็อตแรกๆ อยู่ในช่วงของ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม อะไรพวกนี้นะครับ ม่านจะยังเป็นรังผึ้งแบบนี้ แต่ว่าเป็นรังผึ้งแบบ แปด ใบนะครับ ไม่ใช่รังผึ้งตัวเดียวกับ FM2 เจนแรก ซึ่งเป็น เก้า ใบ ซึ่งเป็นชุดที่ มีปัญหาเรื่องหมุดย้ำอะไรพวกนั้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาหรอก แล้วเขายังเอาม่านชุดนี้กลับไปใช้ใน เอฟ อี ทู ด้วยซ้ำไป แต่ที่เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นม่านเรียบใน เอ็น เจ็ด ล็อตท้ายๆ ที่ serial เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด แล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด แล้วจะเป็น เปลี่ยนเป็นม่านเรียบแบบนี้ แปด ใบเหมือนกัน เพราะตอนที่ออกแก้ไขตัวนี้ออกมาเนี่ย คนก็ยังไม่กล้าซื้ออยู่ดี เพราะว่า คนยังมีภาพจำกับไอ้เจ้าม่านฮันนี่คอมม่านรังผึ้งนี่อยู่ กลัวพังเหมือนเจนแรก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ คนจะได้กล้าซื้อมากขึ้น แล้วพอเป็น เอฟ อี ทู ก็กลับไปเป็นเอาตัวนี้กลับมาใช้อีกเหมือนเดิม เพราะว่าทำไว้เยอะมาก ไม่งั้นเหลือก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็เลยเอามาใช้ใน เอฟ อี ทู ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะ เอฟ อี ทู ก็ ใช้ได้ดีจบไปในเรื่องม่าน ทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของ synchronize กัน ตัวนี้ติดบ้าง ไม่ติดบ้าง หรือบางครั้งก็ไม่ติดยาวๆเลย ยกชุดนี้ออกมาดู ถอดม่านออกมาดู โอ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ถ้าเผื่อจะเอาให้ใช้ได้ก็ต้องก็ต้องทำนะ ก็ต้องทำ แต่ถ้าคิดว่าช่างมันชาตินี้คงไม่ได้ใช้แฟลชก็แล้วไป ก็ไม่ต้องทำ ก็ ใช้ไปเท่านี้นะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วแต่ท่าน แต่บางกรณีเนี่ย อย่างตัวนี้ลาอะไรต่ออะไรขึ้นเยอะ แล้วก็ขอบม่าน ขอบม่านที่เขาซีลมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวข้างในน่าจะมีปัญหาหมดแล้ว เนี่ย ถ้า เทปตัวนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าไอ้เจ้าอะซิเตทเทปตัวนี้มันหลุดล่อนอย่างเงี้ย แสดงว่ามันเสื่อมหมดแล้ว ถ้าตัวนี้หลุด ตัวข้างในที่มีอยู่เยอะแยะเลยเนี่ย มันก็หลุด แล้วจะตัวจะมีตัวสำคัญอยู่ทางทางด้านนี้ ทางด้านติดกับ ชุดเฟืองม่านเนี่ย ตัวนี้ถ้ามันหลุดแล้วสายไฟมันจะฟู่มา แตะกับเฟือง แตะกับกลไก ทำให้ชัตเตอร์เพี้ยน ชัตเตอร์ค้าง ชัตเตอร์ติดตามมาอีก ทีนี้จะเป็นปัญหา ยุ่งไปใหญ่เลย สิ่งที่ควรจะทำก็คือสิ่งที่เรียกว่า CLA นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับตัวนี้ที่ลูกค้า สั่ง CLA ไปเลย เพราะว่าอยากจะใช้ยาวๆ ใช้ให้สบายใจทำหมดทั้ง synchronize ทั้งอะไรที่ถอดมาดูแล้วคิดว่ามีปัญหาก็ทำไป เดี๋ยว เราก็ ถอดเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้เคยซ่อมมาแล้วล่ะครับ ตัวนี้เคยซ่อมมาแล้ว รู้รู้ได้ยังไงว่าเคยซ่อมเพราะว่าวัสดุ หลายๆอย่างถูกเปลี่ยนไปแล้ว กาวที่ติดตรงนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว ซีลที่อยู่ใต้ eyepiece เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปแล้ว สายไฟพวกนี้ก็มีรอยบัดกรีมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ถ้าไม่ได้นอกรีดนอกรอยนอกแนวทางมาเยอะนัก ก็ยังพอจะกลับเข้ามาสู่ความเป็นมาตรฐานของของเดิม standard เดิมๆเขาได้นะ ไม่ยาก งานที่เจ็บมือคืองาน แกะหนังกล้องนี่แหละเนาะก่อนจะไปไหนต่อถอดแบตเตอรี่ก่อนเลย วัดแสงเพี้ยนด้วยตัวนี้ วัดแสงเพี้ยนไปประมาณสอง stop ด้วยนะครับ ทำทีหนึ่งเขาก็คุ้มเลยแหละ หลายอาการ CLA ก็คือการปรับแต่ง alignment เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ ทำให้มันเข้าที่เข้าทางให้ใกล้เคียง มาตรฐานเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนี่ยคราบกาวเดิมก็ต้องเอาออกให้หมดนะฮะ เพราะเราจะเปลี่ยนกาวใหม่เลยใช้วัสดุที่ทันสมัยกว่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะ ทางด้านวัสดุอะไรต่ออะไรใช้ของที่เป็นของปัจจุบันใช้วัสดุให้ตรงกับงานนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะพบว่าซีลพวกนี้เสื่อมหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปมันมีแนวโน้มที่จะหลุดเข้าไปในม่าน เพราะมันอยู่ใกล้ม่านมากๆเลย พอหลุดเข้าไปในม่านแล้วจะมีปัญหาม่านพังม่านติด ส่วนมากก็จะทำให้ม่านพังเลยนะครับ ฝุ่นจากการเสื่อมของซีลพวกนี้เยอะมาก อันนี้เขาทำมาแล้วนะ เขาใช้ซีล อี วี เอ โฟมแปะมาแต่ว่าไม่ยอมล้างคราบเก่าออก คราบเก่าติดอยู่ตรงเนี้ย เต็มเลยแล้วถ้าเผื่อมันหลุดล่วงลงไปในม่านอีก ปัญหาก็หนักเหมือนกันตรงนี้ มันต้องล้างคราบเก่าให้หมดฮะ ถ้าไม่ใช่เอาของใหม่แปะทับลงไปได้เฉยๆเลย ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ มันอันตรายเลยแหละ ก็ล่วงลงไปในม่าน เวลามันสะเทือนนะครับ ช่วงที่เราลั่นชัตเตอร์ ฝุ่นจากพวกซีลพวกนี้เข้าไปเยอะแยะมากมาย เนี่ยฮะ เทปพวกนี้ถ้ามันเสื่อมอย่างนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะล่อนหลุด พอล่อนหลุดสายไฟสองสามเส้นพวกนี้เห็นว่าแค่นี้ไม่สำคัญอะไร แต่พอมัน เทปมันหลุดแล้วมันฟู่มา ฟู่มามันจะมาแตะตรงเฟือง speed ตรงนี้ เฟือง speed อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเลยฮะ ใกล้ๆกับไอ้สายไฟเส้นนี้เลย นิดเดียวเพี้ยนแล้วนี่ครับ ที่ speed เพี้ยนส่วนมากก็มาจากตรงนี้ แล้ว synchronize contact ก็คือมาจาก เส้นนี้ ก็ต้อง ล้างหรือต้องดูว่า Synchronize Contact ตัวนี้มันหักไปหรือเปล่า ถ้าหักไปเนี่ยก็ต้องซ่อมต้อง ทำขึ้นมาใหม่นะถ้าไม่งั้นก็ล้างหน้าสัมผัสล้างอะไร บางคนเขาก็ใช้แปรงใช้อะไรไปขัดตอนที่ซ่อมไว้แล้วก็ทำให้หน้าสัมผัสมันไม่ถึงตรงจุดที่มันควรจะต้องมาแตะกันเวลาชัตเตอร์เปิดปิด wiring สายไฟใหม่เส้นไหนที่มีความต้านทานภายในสายมีอิมพีแดนซ์ในสายสูงๆก็ต้องเปลี่ยน มันอาจจะเกิดจากความชื้นที่มันซึมเข้าไปทำให้ทองแดงข้างในเนี่ยมันเกิดคราบออกไซด์เป็นสนิมทำให้ความต้านทานในสายสูงท่านบอกมันมาจากไหน มันมาจากความชื้นในอากาศเนี่ยค่อยๆซึมเข้าไป ฝุ่นเยอะมากฝุ่นก็มาจากพวกซีลเก่าๆพวกนี้ที่เรา ไม่ได้กำจัดออกตามระบบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเห็นบางอาการก็จะแห้งเป็นผงกรอบเป็นผงแล้วก็ฟุ้งกระจายไปทั่ว บางอาการก็จะ ละลายเป็นน้ำเป็นยางเหนียวๆแล้วแต่กรณีนะ <laughs> บางบางทีไปเจอพื้นที่ที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยอยู่ในภูมิประเทศหรือในภูมิภาคที่มันร้อนมากๆมันก็ละลาย วัสดุสมัยนั้นมันก็เป็นไปตามยุคสมัยนะแต่สมัยนี้เราใช้วัสดุที่ทนขึ้นแล้วร้อยปีไม่ย่อยสลายอะไรพวกนี้นะฮะก็ ก็ประมาณนั้นนะก็คงจะถ้าอยู่ในกล้องก็ใช้ได้เป็นร้อยปีเหมือนกันกล้องอยู่ถึงหรือเปล่าคนเจ้าของกล้องจะอยู่ใช้หรือเปล่า <laughs> ร้อยปี รวมถึงตัวม่านนี่ก็ต้องถอดมาเราไม่รู้แล้วล่ะว่ามันมีไอ้พวกเศษอย่างที่แคะแกะมาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันร่วงลงไปอัดอยู่ในนี้มั่งหรือเปล่าถ้ามี จะได้รีบล้างรีบอะไรออกมาซะเราไม่ยอมถอดมาดูขี้เกียจถอดมันก็จะทำให้ลูกค้าเสียโอกาสนะครับเพราะว่าเขาเสียเงินซ่อมเต็มที่แล้วค่า CLA หมดแล้ว ตัว stopper ยางตัวนี้เสื่อมหรือเปล่า ตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ยาง stopper มีสองจุดจุดนี้ กับจุดนี้ถ้ายาง stopper เนี่ยเหนียวพอม่านชัตเตอร์มันดีดขึ้นไปแตะข้างบนแล้วมันก็จะ ติดติดขอบม่านตรงนี้ทำให้ม่านหนืดม่านเสียม่านพังไปอีก ดูการขยับของ mechanic ของการกลไกทางด้านการปิดตัวของม่านนะครับว่าแรงพอที่จะไปทำให้ mirror box เด้งกลับเข้าที่หรือเปล่า อีกเรื่องสำคัญที่แนะนำเลยเวลาซื้อ FM FM2 FE เอฟ อี ทู ก็คือเรื่องของรังถ่าน รังถ่านเนี่ยเขาจะอยู่ ใกล้กับ mirror box มากเลยก็คือขั้วบวกไฟที่เข้ามาทางนี้จะอยู่ติดกับ mirror box ซึ่งมันเป็นกราวกราวลบพอรังถ่านแตกหรือรังถ่าน ยุบตรงนี้มันก็จะไปแตะกับ ground ทำให้แบตเตอรี่ที่ใส่ไปช็อตลง ground ทำให้วงจรอาจจะเสียหายหรือจะถ้าไม่เสียหายก็ถ่านก็หมดเร็วอะไรไม่หมดเร็วเราหมดปั๊บเลยถ่านเผลอเผลอเผลอบางทีทำให้ถ่านระเบิดถ้าเป็นถ่านที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพ ตรงนี้ มันเป็นพลาสติกที่แตกง่ายโดยเฉพาะ FM กับ เอฟ อี ซึ่งอายุมากกว่า เพราะเขาออกมาก่อนแล้วก็ใช้วัสดุซึ่งมีความล้าสมัยกว่า บางท่านเนี่ยพอวัดแสงไม่ติดหรือชัตเตอร์ไม่ทำงานชอบไปงัดขั้วอันนี้นะครับ ชอบไปงัดขั้วนี้หาไขควงหาอะไรบางทีก็เล็บมือก็มีฮะพยายามงัดขั้วนี้ขึ้นมาเพื่อให้ขั้วสูงขึ้นใส่ถ่านได้สัมผัสมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปงัดไอ้ตรงนี้มันเป็นพลาสติก ตรงนี้มันเป็นโลหะ พองัดแล้วตรงนี้มันจะแตกเลย พอแตกแล้วทีนี้งานช้างเลยก็คือต้องถอด ทั้งหมดอย่างเงี้ยเพื่อมาซ่อมหรือมาหาเปลี่ยนนะครับส่วนมากจะใช้ซ่อม ซ่อมผมก็จะใช้เป็น steel epoxy หล่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะใกล้ใกล้กับส่วนที่เป็นโลหะนี่ก็จะชีนด้วยเทปฉนวนเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเผื่อบังเอิญมันเกิดไปแตกไปอะไรจริงๆขึ้นมาเราก็ยังมี ยังมีตัวป้องกันเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง ใช้เป็นวัสดุอย่างดีๆนะครับ ใช้แบบของราคาถูกๆ ซึ่งพอติดไปแล้วเนี่ยกาวมันจะเหนียวเหนียว หนึบๆอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ยิ่งยิ่งติดไปยิ่งมีผลเสีย เพราะว่าเวลามันไปโดนความร้อน หรือพอมันร่อนออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น น้ำยางน้ำกาวเหนียวเหนียวเลยเนี่ยใช้อะซิเตทเทปติดลงไปบริเวณนี้ หลังจากที่ได้ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงกับงาน CLA สามถึงสี่ ชั่วโมงนี้หมายถึงว่าถอดออกมาเสร็จแล้วหลังจากที่วิเคราะห์อาการอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว หาจุดที่จะต้องทำสิ่งที่ทำไปก็คือถอดชุดม่านออกมา clean ทำความสะอาดล้างซ่อม contact synchronize contact ซ่อมตัว mirror box ปุ่ม check depth of field เนี่ยฝืดเปลี่ยนซีลภายในทั้งขอบม่านล้างช่องมองภาพ ปรับจูนวัดแสงอีกนิดหน่อย พอแสงมีเพี้ยนไปประมาณ stop ครึ่งใช้ได้ดีหมดทุกอย่างแล้ว Synchronize Contact ก็ใช้ได้หมดทั้งที่ หัวกล้องที่สาย sync เพราะว่ามันมันเป็นเส้นเดียวกันอยู่แล้วเพื่อความสบายใจลองเสียบ แฟลชเข้าไปเลยอันนี้ผมใช้ของ Nikon เองก็จะไม่มีปัญหาอะไร มันเป็นแฟลช ที ที แอล แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแฟลช Dedicate มันก็ตัด ที ที แอล ออกใช้แค่ Dedicate ไปนะฮะ ไฟ Ready Lamp ตรงนี้ติด ตรงนี้ก็ติดด้วย Speed Synchronize ก็ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะครับคุณนี้ วิธีทดสอบ sync จริงๆเนี่ยเราต้องใช้แฟลชที่มีสาย sync นะครับ เสียบแล้วก็เอาเอาตัวแฟลชเนี่ยไปวาง ไปวางไว้ข้างหน้าตรงเมาส์อย่างนี้ แล้วก็สาย sync ไป แล้วก็เปิดฝาหลังมา มาดูนะ แล้วกดที่ สองร้อยห้าสิบ sync มันต้องเห็นเห็นแสงเนี่ยเต็มเฟรมนะ ถ้า sync ไม่ทำงานผมไม่สมบูรณ์เนี่ยมันอาจจะ กินไปส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องมาปรับปรับตั้งความห่างความ อะไรของหน้าสัมผัสของ Contact Synchronize เอ่อ Synchronize Contact อีกที แต่อันนี้ก็ทำทำผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างค่อนข้างต้องใช้เวลานิดนึง off scene ไปเลยตรงนั้นนะฮะ เอามาสรุปให้ดูกันตรงนี้ งาน CLA ที่บ่นกันว่าทำไมมันแพง คนอื่นเขาทำยังไงผมไม่รู้นะ แต่ของผมเนี่ยถ้า CLA ของผมนี่คือลึกขนาดนี้เลย ถึงใบม่านแต่ละใบเลยนะครับ แต่ละใบ blade แต่ละใบเลย เช็คทั้งหมดเลยเคาน์เตอร์ film เคาน์เตอร์ film เนี่ยสำคัญมากบางทีทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเคาน์เตอร์ film ไม่เดิน <laughs> หรือเดินแต่ไม่ไม่ดีดกลับเวลาเปิดฝาหลัง ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณหลายท่านทุกๆท่านที่เข้าใจในการทำงานของเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ